มิวถึงกับถาม แต้วอายมั้ยเต้นกลางสี่แยกไฟแดง นางเอกแต้วณฐพรพีคจริงๆไปก้มต่ำกลางสี่แยกไฟแดงกับป๊อกภัสกร ฉลองสามล้านวิว ก้มต่ำสามล้านวิวแล้วจ้า แอสไซ ป๊อกไมเซ็ตล้านหน้าอยากให้ไปก้มต่ำแถวไหนเล่าซี แฮชแท็กก้มต่ำ challenge ขอบคุณพี่ๆตำรวจที่ช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ ส่องคอมเมนต์เพื่อนๆ มิวนิษฐา ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ถามติดตลกว่า อายไหมเราสิคะ กลางสี่แยกขนาดนี้ ซึ่งเพื่อนซี้อย่างสาวแต้วก็คอมเมนต์ตอบสาวมิวเลยว่า แอดมิวนิษฐา มองกันทั้งแยก ขณะที่ไฮโซไนหวานใจแต้วก็เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวเราะแรง ส่วนสาวจันจิจันจิลาหวานใจหนุ่มมาริโอก็คอมเมนต์เรียกแม่เสียงหลง แม่สวยมาก แต่อันตรายมากด้วย ซึ่งมากกี้ราศีภรรยาหนุ่มป๊อกก็คอมเมนต์ตอบว่า แอดจันจิ รอให้ไฟเขียวข้าม คนข้ามกันเต็มเลย แต่พอแต้วมาก็ยืนดูเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ทั้งสาวแต้วและหนุ่มป๊อกเต้นได้น่ารักน่าหยิกแถมเซ็กซี่ขนาดนี้ เป็นใครหรือใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็คงต้องหยุดและก็ยืนมองอะเนาะเป็นธรรมดาของความน่ารัก ของสวยๆงามๆใครๆก็อยากดูนะคะ จริงไหมเอ่ย